พินแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีครับวันนี้เราสองคนแม่ลูกจะมาเล่นเกม
Roblox
จะมาเล่นเกม
เมกาหรูหราไทคูนโอ้ย bus ไทคูนวันนี้ ให้แบทเข้าคนเดียวเพราะว่าถึงเข้ามาอีกคนหนึ่งก็ไม่ได้อยู่รถคันเดียวกันอยู่ดีก็เลยให้แบทเข้า
สร้างรถบัส ก็เลยมาสร้างเรือกันเอง
จะ
มันไม่พอ
มันนี้จะมาดูแบทเล่น ก็คือเวลาเราเข้ามาตอนแรกใช่ไหมคะแบบนี้มันก็จะได้รถมาคันหนึ่งเป็นแบบรถเปล่าๆเราก็ต้องให้เวลามันผ่านไปเพื่อจะเก็บเงินสะสมเงินให้ได้เยอะๆแล้วก็มาตกแต่งรถ bus ตัวเองให้ หรูหราหมาเห่าไปเลยค่ะ
แล้วก็กระโดดลงรถออกมา อยากไปดู
จริงๆตอนนี้จะเข้ามาด้วยนะคะแต่เข้ามาแล้วมันค้าง
แต่หนูไปดูรถคนอื่นก่อนได้ไหมอย่างนี้
ไปดู
แต่ว่าดูรถตัวเอง
ว่าจะหรูหราขนาดไหน
ดูรถตัวเองก่อนดีกว่า ดูรถคนหลายคนมันเหมือนกัน เนี่ย เมื่อกี้เราสอบคลิปกันไปเพราะว่าเราจะขอเวลา
ฟาร์มเงิน
ตังฟังอยู่ดู
ตอนนี้เงินของเราเยอะแล้วเป็นหมื่นแล้วว่า
แต่เราจะรอตังอีก
อยากให้ได้ชีวิตจริงได้เงินแบบนี้นั่งเฉยๆแล้วเงินก็ขึ้นมา ติ้ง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 แล้วก็เก็บตังค์กด ATM แล้ว
อยากรอให้ตังค์มันเยอะกว่านี้เลย
แล้วก็กดเปิดคลิปแล้วไง
ขอ20,000ก่อนตอนนี้ไม่10,000ละ
เป็นหมดแล้วเดี๋ยวเราฟาร์มเงินต่อ
จะมาเก็บตังค์กันแล้ว3 2 1กระโดดไปเก็บตังค์แล้ว โอ้ยตังค์หลายหมื่นเลย ใกล้ถึง20,000แล้วเดี๋ยวหนูจะรออีก ตังค์ใกล้ถึง20,000แล้ว ตังค์อยู่ใกล้ถึง
ไหนครับขอดูหน่อย
10,000 10,000
แต่ แล้วคุณจะเอาสร้างเลย สร้างต่อกับผนังเลยครับ
โอเค เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว
สร้างรอไปก่อนก็ได้ลูกอ๋อลืมไปสร้างเราต้องใช้เงินแบทก็อยากให้ได้เงิน20,000ก่อนแล้วค่อย สร้าง
มันจะได้สร้างสถานเพื่อมันจะได้สร้างแบบไม่ต้องมานั่งเก็บตังค์เลย ครบ20,000แล้ว เย้
เย้สร้างต่อได้เลยครับ
เหลือตั้ง20,000สร้าง
ว้าวเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เฮ้ยต้นไม้
รู้สึกรัวๆไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ย ทำมุมให้มันเป็นแนวนอนแนวนี้นะแนวนี้แนวนอนนี้ก็อยู่ด้วย ซูมออกหน่อยได้ไหม
900
ซูมออกหน่อยได้ไหม ซูมออกแล้ว
เป็น 1,000 บาท
เฮ้ย โคมไฟสวยจังเลย
เหลือ1,000 บาทแล้ว
เฮ้ยเจ้าค่ะลองนั่งดูนั่งค่ะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำว้าว เราไม่ต้องไปที่พิพิธภัณฑ์แล้วครับเพราะว่าเรามีพิพิธภัณฑ์ที่รถของเราเอง ในชีวิตจริงอยากมีรถแบบนี้บ้างนะแบทนะ
ยกมีรถแบบนี้ตอนจะไปเที่ยวจะได้ นอนเล่นสบายสบาย
หาที่เล่นเก็บเอาเงินหมดอีกแล้วค่ะ
หนูเห็นในการ์ตูนเขาเล่นแบบนี้
เฮ้ย สวย
หนูเห็นในการ์ตูนอ่ะเขาเล่นแบบเนี้ยมันมีชั้น2ชั้น3ด้วย
อ๋อแล้วก็
ขอฟาร์มตังค์แป๊บนึงนะครับบุยบุย เก็บตังค์เสร็จแล้วครับเหลือ8,000หรือ80,000นะครับ
8,000 80,000 8,000
7,000
เป็นไฟ เก้าอี้ ว้าว
ผนัง ประต
ปูระตูภาษาอังกฤษคือ ไม่ใช่
ดอ
นั่นมันคือชั้นล่าง ประตู
ประตู
ไปสร้างอะไรข้างนอกหน่อย นักสะสมอัตโนมัติ
ยังไม่เพียงพอ
ตามเงินต่อ
มุย ลืมบอกไปว่า ตอนนี้คือ EP แรกครับ
EP 1ครับแล้วอาจจะมีหลาย EP เพราะว่าแมทเขาอยากสร้างแบบให้หรูหราหมาเห่าให้เพื่อนๆดูชั้น2ชั้น3แมทเขาค่อยไปดูคลิปว่ามันมีชั้น2ชั้น3ด้วยไม่รู้เราจะทำได้จริงไหมเราต้องมาลอง
เดี๋ยวไปฟาร์มตังกันต่อนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ตอนนี้มีตังอยู่ 30,000 ครับ
30,000เท่าไหร่
32,500
2,000 32,000เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้บ้านเราเริ่มหรูหราแล้วแต่เริ่มยังไม่มีหลังคาเลย
บ้านรถ บ้านรถ
บ้านรถเราหรูหราแต่
รถบ้าน <laughs> ไม่ใช่บ้านรถ
รถบ้านของเราตอนนี้เริ่มหรูหราแล้วแต่ว่าหลังคาหนูอยากให้มันมีหลังคาแล้วอะ
หมาเห่าไหม
เริ่มมีหลังคาด้วย ห้องนี้มีหลังคาด้วยมีหน้าต่างด้วย มีหินอ่อนด้วย มีเคาน์เตอร์ด้วย มีเก้าอี้ด้วย มีเครื่องดื่มด้วย เฮ้ยห้องนี้เป็นห้องการเลี้ยง
ว้าวไว้จัดปาร์ตี้กับพี่ๆชวนพี่ๆมาปาร์ตี้
อ๋อดูมีตังอยู่ 1,950
1,950ครับ
แล้วแต่อันนี้คือ
คืออะไรครับ
หนูอ่านไม่ว่ามันเลขเท่าไหร่
ไหน
นี่เลขพัน
2,710
แต่ถูกตังไม่พอ ตอนเมื่อกี้เลยครับมีตังอยู่ 20,000 ครับ
ในห้องอะไร
โอ้ยมีสีนี้ด้วย
เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปเราก็พาเดินรีวิว
อุ้ย
ที่เราสร้างได้ใน EP 1
ลูกปั้นด้วย เฮ้ยลูกปั้นหมาด้วยหมาโอ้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 มันไม่เพียงพอ
ตังหมดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยอีกแล้ว เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน
เฮ้ยมีคนทำขยะหนูทิ้งขยะ หนูได้ตังค์มาฟรีด้วย ตอนนี้มีตังค์อยู่ 14,400 หนูมีตังค์อยู่ 14,000
สร้างต่อได้เลย
อาดีเปเซวี อาชูเปซาวี
เงินไม่พออีกแล้วตืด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 ไปเก็บเงินก่อนแล้วไปกด ATM
ตัวไปเก็บเงินก่อนนะครับ มาแล้วครับ
ว้า
ตอนนี้เราเก็บตังค์ได้
ว
100,000 แล้ว
ยังไม่เก็บเลยนะกด ATM ก่อนครับ อยากได้อีกอยากได้อีก
เราให้เป็น 200,000 ไหม
เขาโอ้ยนานเก็บไปก่อนเลยเร็วจะได้สร้างต่อ
ตอนนี้ตั้งอยู่ 109,995,600
อะไร นี่อะไร ทำความสะอาดอ๋อมีใครทำเลยอ่ะ
ไม่รู้คนถึงหน้า
อ๋อทำความสะอาดได้ตังค์ด้วยนะ น่าบวกเพิ่มเป็นละ300นะ
เพราะมีคนเขามาขึ้นรถเราเพื่อที่เขาจะไปกลับบ้าน
ทำดีอะทำความสะอาดก็ได้เงินด้วย เนี่ยเก็บแก้วน้ำจะได้
แต่หนูขี้เกียจทำความสะอาด
เงิน เก็บแก้วน้ำก็ได้ ถ้าเรายังไม่มีห้องน้ำเลย เฮ้ยห้องน้ำไฮโซ ไฮโซบัวใหญ่มากเลย
ไฮโซปิง
ไฮโซพิมแต่ไฮโซแบท เฮ้ย อยากมีห้องน้ำแบบนี้อ่ะ
ต้อง
อย่าไปแค่กระปุกแบทเลยซื้อยังไง
ก็ต้อง
สะพาน ไปไหนอะ
ไปที่แล้ว
เฮ้ย
อีกแล้วอ่ะ
ออกจากต่อรถ
เฮ้ย
เราทำรถนี้ให้ดีก่อน
มีพนักงานมาช่วยเราด้วย
โอ้ยเมด เฮ้ยทำอะไรแบทเรานวดแบทอะ พนักงานมาเราแบบจะต้องเสียเงินให้พนักงานปะเนี่ย
เขาไม่ทำงานทุกสิ่งมันให้เราเพราะว่ามีการ์ตูนเขาเล่นแล้วมันไม่เสียตังค์ด้วย
โคมไฟโมเดิร์นจัดเลย อะไรเนี่ยตังค์ใกล้หมดอีกแล้ว
EP 2ก็ไปต่อตรงนู้นนะ
ชั้นสองไม่ได้เหรอ
รอแป๊บหนึ่งต้องรอสักพักไปจะมีอะไรมา มี ไฟด้วยตอนนี้รถเราเริ่มมีหลังคาแล้วครับ แต่รถเราไม่มีในชั้น2เลยครับ
ไป
หนูว่าตรงนี้ต้องเป็นชั้น2ให้ได้
นี่ไง นี่ไง ว้าวแล้ว EP หน้าเราค่อยมาชั้นสองตาม
ตังไม่พอ ตอนนี้มันมีกี่บาทแล้ว
3,000
ว่าแล้ว
แล้วไปทำความสะอาดเก็บตังค์เนอะ
ก็ไม่มีใครทำ
เมื่อกี้แอบเห็นเหมือนคันนั้นเขามีรถอยู่บนรถ
เขามีอะไรอยู่บนรถอ่ะ
มีร
รถ
ถสปอร์ตอยู่
อ๋อหนูเห็นใน YouTube เขาท่านหนึ่งนะเขามีรถสปอร์ตอยู่บนรถแต่เขาก็สามารถเอาลงมาเล่นข้างล่างได้ด้วย แต่แล้วก็ทำอีกมาดีก็ได้ เพราะที่ยูทูบเบอร์ที่หนูดูแบบเขาเติมเกมด้วยพี่โต้จอยมา
ให้พี่ออโต้เดินมาเหรอ พี่ออโต้ก็หารถแมท แล้วพี่ออโต้มาดูรถเอ้ย ดู ดูรถ ไปทำชั้นหนึ่งให้ครบก่อน
ดูรถบ้าน
EP 2เราค่อยมา ต่อชั้นสอง
ชั้นหนึ่งแบตเต็มหมดแล้ว
นี้
หมดแล้ว ตรงนั้นแล้วค่อย EP 2ไง
กับชั้นสองนะ
ใกล้ใกล้อ๋ออันนี้กี่บาทอันนี้เท่าไหร่นะมือเรา อันนี้มือบาทแล้วเนี่ย
43,510 บาท
ตอนนี้มีกี่บาทแล้ว
หมื่นแล้ว
หมื่นแล้วค่อยดู
พี่ออโต้จะหารถแบทเจไหม
ไม่เป็นไรเราถ่ายคลิปอยู่ ตามที่เราใช้อยู่อาจจะเป็น1,000นิดหน่อย
ครบ10 นาทีแล้วแบ๊กไปรีวิว
โอ้ยมีว่าสุนัขด้วย มีสุนัขด้วยอายุ1 ขวบ
ไปรีวิวชั้นหนึ่งก่อนครับเราจะปิดคลิปแล้ว
ไม่เราจะทำ เพดานแล้วก็ไฟก่อนเพราะมันมืด
เรามาต่อคลิป EP 2
เฮ้ยมันมีที่เก็บตังค์ตรงนี้ด้วยอ่ะ รู้จักเมย์ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่อยากไหนก็คือ
คุณ เมย์เขาใส่ชุดนั้นน่ะ
อ่ะไปรีวิวชั้นหนึ่งเปิดเขาเรียกว่าอะไรซูมให้เห็นรถข้างนอกก่อนดิแบ๊
อยากไปดูรถพี่ออโต้ก่อน
ซูมให้เห็นรถข้างนอก
ขอดูอันนี้ใกล้อันนี้มืดแล้ว ไปชัวร์ แต่พอไปดูชั้นสองค่อยลงมาปุ๊บ เวลาที่ตอนนั้น teacher สอนไปก็บอกว่าให้เขียน ABC ลงข้างบนไปถึงข้างล่างเพราะว่าจะรีวิวแล้วก็คุยไปด้วย
นี่กระโดดลงจากรถไปสิ
แล้วก็จะมีเก้าอี้ด้วยนะคะมี ตู้เย็นแช่แข็งมีหน้าต่างแล้วก็มี หน้าเดินอย่างนี้
มันไม่พอกระโดดลงจากรถไปสิ นั่นอันนั้นคือบาร์เทนเนอร์
อะไร
นี่บาร์เทนเนอร์
เอาอีกเก็บขยะอีกแล้ว
ไม่ดีอ่ะจะได้ตังค์
ได้ตังค์มา300
ไปซู
บาท
มรถข้างนอกให้ดูหน่อยครับเพื่อนๆอยากเห็นเลย
ขอเวลาอีก10 นาที ก็ได้
ซูมทำไม
แต่เราซูมให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะเมื่อกี้
ไม่ตอนที่เราซูมบ้านเรายังไอ้รถเรายังไม่ไฮโซโบใหญ่เลย
โอเค
บ้านไอ้รถเรายังเป็นไฮโซโบเล็กอยู่ ไป ออกนอกรถสิ
มันออกมาจะตกรถไปเลยนะ
ก็วิ่งตามรถไง อ่ะออกมาวิ่งตามรถอ่ะซูมว้าย รถไฮโซมาก
แต่คนที่ข้างหน้าเขามีรถแลมมีรถขโมย
นั่นไงข้างหน้า อ๋อเขาไอตัวที่ต่อมามันคือไอ้นี่ที่
อ๋อ
ใส่รถ
เดี๋ยวเราลองขึ้นรถไปอยู่บนรถเขาไหมเราจะได้ขี่รถเขาลงมาเลยข้างล่าง เดี๋ยวมาขี่รถเลย
ไปแอบขโมยรถเหรอ
อยากดูว่าเขาเอารถมาจากเขาทำไปกี่แถวถึงเขาจะได้
โอ้
เอาเกรดหนึ่ง
น่าจะแถวเดียว แถวเดียว
นี่แถวที่เราอยู่คือแถวนี้
แถวที่เราต่อออกมาที่มันเป็นชานนะเก็บไว้ ใส่รถสปอร์ต
นี่เราไปขโมยรถแลมโบกินี่ของ
ลองขับมาดิขึ้นรถดิ
แลมโบกินี่
เราไม่ได้
มาขึ้นรถไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ของเจ้าของหนูเห็นในการ์ตูนเขาขึ้นรถได้เพราะเดี๋ยว ไปเราไปรีวิวบ้าน
อ่ะ เราจะรีวิวรถบ้านของเราขึ้นชั้นหนึ่งมา
จะมีที่เก็บตังค์
ก็จะเป็นเก็บตังค์ ATM แล้วก็มีที่พักผ่อน
แล้วก็มีที่ให้นั่ง
จะเดินต่อไปเป็น
เป็นที่นั่งตรงนี
ที่พักผ่อนเหมือนเดิม
้ แล้วก็เป็นที่เล่นไอ้นี่ที่
เล่นสนุก
สนุกแล้วอันนี้คือพิพิธภัณฑ์สวน
สวนน้ำพิพิธภัณฑ์สวนน้ำ
สัตว์
สวนสัตว์ อ่ะ
ดูเปิดไฟของมันจะได้ดูออก
นั่นคือปิดไฟ
ไม่ไฟไปแล้ว
เมดก็เดินไปเดินมาไม่ทำความสะอาดเลย
เมื่อกี้หนูเห็นเมย์ทำความสะอาดไปว่านะ
อ่ะเห็นว่า อ่ะ มีอะไรอีก
ก็จะเป็น
ที่พักผ่อนอีกแล้ว
ที่นั่งพักผ่อน
นั่งพักผ่อนกันอ้าวไป
เหยียบ
ชนเมดเฉย
อ้อง เห็นเมย์เขาเป็นรูปภาพยิ้มแต่เอาเมย์หาย เมย์หายอ่ะ ปกติเมย์เขาใส่ชุดอย่างนี้
อ่ะมีอะไรอีก
ปกติเมย์มาใส่ชุดอย่างนี้
ใช่
ไม่มันสวยมันไม่เหมือนเมย์มากกว่า
เอ้า เดินรีวิวยังไม่ครบเลยห้องน้ำชั้นล่างไง
ก็จะมี
ยังไม่รีวิวชั้นบนเพราะว่ายังไม่เสร็จไปรีวิวชั้นล่างต่อ
หนูอยากไปทำ
ให้เสร็จก่อน
อ่าง
หมามีบอกว่า EP 2ไงครับ
เฮ้ย หมา หมายถึงว่าหมาหนูอายุ17 ขวบแล้ว
รีวิวชั้นหนึ่งให้เสร็จแล้ว
หมายถึงว่าหมาหนูอายุ17 ขวบแล้ว เนี่ย
15 นาทีแล้วครับ
หมาหนูเป็นผู้หญิงแล้วก็อายุ17 ขวบ
17 วันหรือเปล่า
17 ขวบเนี่ยมันเขียนว่า4อายุ19เอาเมื่อกี้16เลยอายุมันเลย
เอาไป ชั้นหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่
เมื่อกี้เจออะไร
รีวิวห้องน้ำอ่ะไฮโซมาก
อ๋อรีวิวตรงนี้
อยาก อยากเว้ยตรงนี้
จะมีห้อง ปาร์ตี้
คือปาร์ตี้ไว้ปาร์ตี้โอ้โหโซฟาปาร์ตี้โคตรเท่
ตรงนี้ด้วยความสบายของเรา แล้วก็ม
ไปกันต่อ
ี ผนัง
ผนังอันนี้ที่จะไปเชื่อม
มี
ทำรถ
แล้วเราก็จะได้รถ แล้วก็จะได้ที่เก็บตังค์มาด้วย
ใครไม่รู้มาขึ้นรถเรา
คนแปลกหน้า
ไปรีวิวห้องน้ำก่อนสิครับ16 นาทีแล้วค่ะ
โอเคครับจะรีวิว
โอ้แอบขึ้นรถเรา
มีคนโอ้ยแฟน อะไร
ไปรีวิวห้องน้ำต่อให้เสร็จ
เฮ้ย ผนังมันมืด มีเขาให้เดิน
ไปเรายังไม่สร้างนะเราจะมาสร้างต่อ EP 2ครับ ไปรีวิวห้องน้ำต่อ
เอ้ยลืม
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนนะ
นี
นี่่
ไฮโซปี
มีที่ล้าง หน้าตั้งสอง
มีเปิดน้ำไว้ด้วย
อ่าง ปิดน้ำเราต้องช่วย
นั่งโถส้วมเรียบร้อย
โลกประหยัด
เมื่อกี้มันมีคำว่า
กัน
Skibidi ด้วย Skibidi ห้องน้ำ
ไป
Skibidi แปลว่าอะไรอะ
ไม่รู้ค่ะ อ่ะ มีต้นไม้ด้วยเอาไป
ไปรีวิวชั้นสอง
เหลือห้องอะไรที่ยังไม่ได้ ไม่รีวิวครับยังไม่เสร็จ
ชั้นสองยังไม่รีวิว
ชั้นหนึ่งรีวิวเสร็จหมดแล้วเนาะ
ไปดูชั้นสองกันเถอะ
เดี๋ยวเราจะเจอกันคลิปหน้า
เฮ้ยรีวิวชั้นสองก่อน
ไม่คลิปหน้าเราจะมาสร้างชั้นสองต่อให้เสร็จครับสำหรับ EP นี้พอแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืม
กดไลค์ เฮ้ยมันมีร้านขายผลไม้ผ่านด้วย
กดไลค์กด
ติดตาม ซับ กดกระดิ่งเฮ้ยหมาสุนัขเราอายุ26แล้วครับ
ค่ะ คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บุย